อาคารห้าอยู่ไหนกันนะ จะถามใครได้บ้าง ฉันยังไม่รู้เลย เอ๊ะ นั่นรุ่นพี่นี่ เข้าไปถามดีกว่า พี่คะ พี่คะ เอ่อ ไม่ทราบว่าอาคารของชั้นม ห้าอยู่ตรงไหนคะ
เดินจากทางนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย น้องเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่มากนะคะ เออพี่
ทุเรียนครับ
น้อยหน่าค่ะ เออพี่พักก่อนก็ได้นะคะ อะทุเรียน ทุเรียนหายไปไหนมารู้ไหมวันนี้ตามหาทุเรียนทั่วเลยนะ
เอ๊ะ โพนี่ตามหาทุเรียนด้วยเหรอ
พอนี่ก็จะตามทุเรียนไปเข้าแถวไง เออเอองั้น น้อยหน่าขอตัวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะน้องน้อยหน่า
บ๊ายบายนะ
เดี๋ยวนะ รู้จักกันด้วยเหรอ
อืม ไม่อ่ะวันนี้ไม่รู้จักเลย <laughs> พวกเขาดูเหมาะสมกันมากเลยนะ ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ The Cat ด้วยนะคะ ผักกาดผักกาด ขอประกาศอะไรนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นฉากที่ เอ่อ แคทได้เปลี่ยนฉากให้เป็นหน้ากากมา ก็ ก็เปลี่ยนจากหน้ากากมาเป็นคน แต่ว่าในหน้ากากก็เป็นคนปะ เออ ก็เปลี่ยนจาก เอ่อ หน้ากากให้เป็นคน เนาะ ก็ถนัดอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าหน้ากากไม่สวยเลย เพราะปกติก็วาดรูปไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเนาะ ก็นะคะ ช่วงนี้อาจจะอัพคลิปช้าไปนิดนึง เพราะว่าติดเรียนติดการบ้านการบ้านท่วมหัวเอาตัวไม่รอดครับ ครับ ก็อย่าลืม อย่าลืมกันนะ หายไปนานแค่ไหนก็อย่าลืมกันนะ อ้อนวอน ขอข่าวละ รักทุกคนครับ